สวัสดีค่ะ มื้อนี้จ๋าสิพาไปเที่ยวตลาดค่ะ พาขับรถไปค่ะ แต่ว่าตอนขับรถมันนั่นถ่ายบ่ได้ค่ะ ตำรวจสิปรับเงินค่ะ เดี๋ยวเอาของใส่รถก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ รถ รถสาวโสด อันตะกร้าค่ะ สิไปใส่ของ ปั๊บ ไปซื้อของค่ะมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆค่ะพี่น้อง ขับรถไปเองค่ะ หนาวค่ะหนาว เขาเจ้าพอดีแต่ว่าหนูหนาวค่ะ เดี๋ยวอัน อันจั่งใดจะขอขับรถก่อนเด้อค่ะ ไปฮอดห้างเดี๋ยวจะสิอั่นพาไปเบิ่งในอั่น ในร้านในห้างค่ะ อยู่นี่เอิ้นห้างเนาะค่ะ เป็นผักมีเนื้อมีผักค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวจะสิให้เบิ่งเด้อค่ะ ขอขับรถก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่ง ก่อนอื่นใส่ผ้าปิดจมูกก่อนค่ะ เพราะว่าอั่นช่วงโควิดคันบ่มีผ้าปิดจมูก อั่น ตำรวจจับค่ะ บ่จับดอกค่ะ ปรับเงิน บ้านเราก็สิประมาณหมื่นแล้วแต่ค่ะ คันอั่นพ่อค้าแม่ค้าอั่นได้ยินว่าเจ็ดร้อยยูโรค่ะ คันคนธรรมดาสองร้อยห้าสิบยูโรค่ะ อยู่นี่ แพงค่ะ ต้องใส่ค่ะ อ๊บ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวอั่นสิให้เบิ่งร้านค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือร้านอั่น เขาเอิ้นมองชองเฟค่ะ มันสิเป็นพวกผักสด เนื้อสดประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งกันค่ะ ไปกันเลย อั่น มือกล้องก็อั่น บ่เที่ยงอย่าวีนหัวเด้อค่ะ โอ้ มื้อนี้บรรยากาศบ่ดีปานใดค่ะ ลมวีวีอยู่ค่ะพี่น้อง เอาหนาวมาส่ง อา อั่น จ๋ามักมาร้านนี้เพราะว่ามันสิมีอาหารบ้านเราเป็น อั่น ผลไม้บ้านเราค่ะ อันนี้เขาเอิ้นหมากอั่นทับทิมเนาะค่ะ ทับทิม หมากพีลาเนาะ ภาษาบ้านเราก็จะมี อันนี้บ้านเราบ่รู้ว่าเอิ้นหยังค่ะ แม่นลูกพลับบ่ แต่อยู่นี่เขาเอิ้นกากีค่ะ เขาขายหน่วยละ เดี๋ยวเด้อ อันนี้คือป้ายราคาค่ะ ป้ายราคาทุกอย่าง มีบักนัดค่ะพี่น้อง แต่ว่าบักนัดอ่า มันบ่หวานค่ะ ส้มค่ะ อันนี้บักม่วงก็หวานอยู่ค่ะ อันนี้อั่นแม่นบักเขียบเทศบ่ค่ะพี่น้อง จ๋ากินแต่น้อยน้อยแหม แต่มัน มันคือแก่นแท้มันสิสุกบ่นี่ค่ะ กินตั้งแต่น้อยน้อยแหมค่ะ อันเดี๋ยวจ๋าสิพาย่างเลาะเบิ่งก่อนค่ะ อันนี้คือผลไม้ อั่น เอามาจากบ้านเราเด้อค่ะ อืม อันนี้ก็แตงไทยค่ะ อันนี้ฟองบัว อืม นี่ก็สิเป็นพวก อั่น พริกหยวกค่ะ พวก อ่า พริกหวาน พริกหยวกบ้านเราค่ะพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ค่ะ อันนี้ปัวโฮงเขาเอิ้นเนาะ นั่นก็สิเป็นข้าวโพดสดค่ะ ข้าวโพดหวานสด อันนี้ ที่แรกจ๋าว่าแม่นหัวแห้วค่ะพี่น้อง ว่าแม่น อั่น อั่น หัวสมหวัง มันเป็นมันฝรั่งค่ะ อันนั้นบักอึยักษ์ค่ะ พาไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้ค่ะ อั่น มันเป็นคือบักอึบ้านเราไหมค่ะ แต่ว่า อั่น ขวนมันสิเป็นคือไม้ค่ะ แต่ก็มันหวานดีค่ะ อั่น แต่แบบนี้จ๋าบ่เคย บ่เคยชิมค่ะ แตกต่างค่ะ มีแต่หน่วยบักเอฟค่ะพี่น้อง เบิ่งหน่วยนี้แฮ่งยักษ์คักค่ะ อันนั้นก็หัว อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ ผักกาดกะหล่ำดอกเนาะค่ะบ้านเรา ก็สิมีกะหล่ำม่วง กะหล่ำขาวค่ะ สิพาย่างไปเบิ่งอีกค่ะ จะเวียนหัว อันนี้คือมันฝรั่งค่ะ พรมดูแตเขาเอิ้นค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้มันแก้วค่ะพี่น้อง อันจะมา อั่น อันนี้ตลอดค่ะ เพราะว่ามันมี อั่น ของกินมันแบบบ้านบ้านเราแหมค่ะ อันนี้จะเป็นพวก อั่น มันฝรั่งของเขาเจ้าค่ะ มีสีม่วง สีเหลืองค่ะ อย่าวีนหัวเด้อ ก่อนอื่นจ๋าขอเอา อั่น แครอทก่อนค่ะ อันนี้แครอท นี่ค่ะ ใส่ถุงแพ็ค ปึ๊บ มันสิมีแบบแครอทแบบสดที่เขาเจ้าถอนมาค่ะ แต่จ๋าบ่มัก มันสิราคาแพงกว่ากันค่ะ ประหยัด ประหยัดค่ะ เบิ่งพี่น้อง อั่น ผักขึ้นฉ่ายค่ะ เหง้าบักใหญ่ค่ะ แต่มันนั่น มัน มันบ่แซ่บคือบ้านเราดอกค่ะ อันนี้ผักอิหยังบุค่ะ บ่เคยกิน <laughs> แต่บ่เคยกิน อันนี้ก็ อั่น หัว อั่น หัวผักขึ้นฉ่ายค่ะ มันสิออกขิวขิวค่ะ แต่บ่มักกินค่ะ เบิ่งต้นมันค่ะ ต้นมัน อันนี้หัวมันค่ะ อันนี้ก็ขิวขิวค่ะ บ่รู้ชื่อมันค่ะ อั่น ภาษาฝรั่งเศสมันเว้ายากเนาะค่ะ ว่าสิพาไปเบิ่งกระเทียมยักษ์ค่ะ นี่กระเทียมยักษ์ค่ะพี่น้อง กระเทียมยักษ์ อันนี้แอปเปิลค่ะ มีซุสีค่ะแอปเปิลเรา สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง ปิ๊ด สีเขียวปิ๊ด สีเหลืองก็มีค่ะ อู้ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง บ้านจ๋าก็มีเดะแอปเปิลแต่ว่ามันบ่แดงเป็นตาแซ่บคือบ้านเขา <laughs> สิเอาเบิ่งอยู่ค่ะ ไปลองชิมไหมค่ะ อันนี้สงสัยมันแบกมามั้งค่ะนี่ เงาแวบเลย เอาจักสองหน่วยอยู่ค่ะพี่น้อง ครับ มื้อนี้พามาจ่ายของค่ะ ห้างน้อยน้อยค่ะ ห้างน้อยน้อยแต่ว่ามันก็มีของกินบ้านเราเนาะค่ะ จ๋าก็เลยมักมา อันทางนี้ก็จะเอิ้นหมาก อั่น เขาเอิ้นหยังคะ เกาลัดเนาะ บ้านเราเอิ้นเกาลัด อันนี้ก็หมากฮวค่ะ อันนี้เป็นคือแก้วมังกรนี่ค่ะ จ๋าก็บ่รู้ จ๋าบ่เคยชิมค่ะ บ่กล้ากิน มันบ่เป็นตาแซ่บแหมค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หมากเปสค่ะ ถ้าจะจำบ่ผิดเด้อ อันนี้เขาเอิ้นหมากกวางค่ะ กวางแข็งค่ะ เฮ็ดยาก เขาต้องเอาไปกวนเฮ็ด อั่น อั่น เจลเล่ค่ะตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นผลไม้เฮ็ดเจลเล่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิหมาก อั่น สาลี่บ้านเราค่ะ หน้าตามัน สาลี่ เบิ่งกล้วย โอ้ แอปเปิลค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งแอปเปิล หลายคักค่ะ หลายยี่ห้อ หลายราคาค่ะ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เบิ่งกล้วยค่ะพี่น้อง โอ้ เบิ่งลมวีวีข้างนอกค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกเด้อค่ะ อันนี้พามาเที่ยวค่ะ พามาเที่ยว อันนี้ก็ส้มค่ะ บ้านเราเขาเอิ้นส้ม ส้มจี๊ดบ่ฮึ สิหวานบ่บุ ค่ะลองชิมสงสัย สิเอา อั่น จ๋าสิซื้อไปจักแพ็กอยู่ค่ะ เอาซุมอยู่ในถุงนี่แหละ แต่ปกติ อั่น มันหวานอยู่เดะค่ะพี่น้อง แต่ว่าล็อตนี้มันสิหวานบ่ <laughs> ลองเสี่ยงค่ะ สิเอา อั่น แพ็กหนึ่งค่ะ อัน อันนี้ก็หมากส้มโอเนาะค่ะ อันนี้ส้มโอบ้านเราค่ะพี่น้อง ส้มโอ อันนี้บ้านเราจักเอิ้นหยังค่ะ บักส้มใหญ่ หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้อง มันสิออกหวานหวานเปรี้ยวๆ ซุมนี้เขาเจ้าสิเอาไปคั้นเฮ็ดน้ำ อั่น น้ำส้มกินค่ะ อันนั้นก็กากีข้างในน่ะค่ะ อันนี้ก็องุ่นค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง มื้อนั้นจะเอาไปแซ่บแซ่บ มื้อนี้จะ จะยามเก่าจะสิซื้ออีกอยู่ค่ะ โอ้ พวงหนึ่งพี่น้อง พวง พวงนี้ก็กินบ่เบิดดอกค่ะ โอ้ แต่ว่าพวงนั้นคืองามแท้พี่น้อง คนหลายใจเนาะค่ะ ซื้อของจะมักเลือกเนาะ ค่ะ งามบ่ เป็นตาหวานอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ หนักคักค่ะ พวงนี้สิบ่สามโลพู้นบ่นี่ ค่ะ ตะกร้าเรา ย่างต่อค่ะพี่น้อง อย่าลายตาเด้อจ้ะ พยายามอั่น ย่างช้าช้าล่ะค่ะพี่น้อง พยายามอั่น มือว่าสิให้มันเที่ยงเที่ยง อันนี้อั่นผักหอมป้อมบ้านเราค่ะพี่น้อง อยู่นี่อั่นเขาขายแปดสิบสตางค์ค่ะ แปดสิบสตางค์บ้านเขาเด้อค่ะ บ่แม่นบ้านเรา แล้วก็สิเอาไปประมาณจักสอง สองกำก็พอค่ะ อั่นเขาเจ้าบ่พรมน้ำไว้คือบ้านเราแหมค่ะ เวลาเอาออกมามันก็เหี่ยวเนาะค่ะ มันก็มันสดอยู่แต่มันบ่มีน้ำมันเลยเหี่ยว นี่ค่ะ อันนี้ก็สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ โอ๊ยเนาะ คันพรมน้ำไว้มันก็สิบ่เป็นลักษณะนี้ดอก เบิ่งแหน่พี่น้องเหี่ยวปานหำพระ <laughs> เขาเจ้าก็บ่รู้จักพรมน้ำแหม โอ๊ย เหี่ยวหลายก็บ่อยากได้เนาะ เดี๋ยวสิเอาไปเติมอยู่ค่ะ กำหนึ่งมันยังอยู่ในบ้านค่ะ ซื้อไปไว้ค่ะ อันนี้เขาเอิ้น อั่น แป๊กซี่ค่ะพี่น้อง อันนี้แป๊กซี่ค่ะ กลิ่นคือผักชีลาวบ้านเรานี่ค่ะพี่น้อง กำหนึ่ง อันนี้ก็สลัดค่ะ สลัดม่วง สลัดม่วง อันนี้ อั่น เบตาเวียเพิ่นว่า อั่น สลัดบ้านจ๋ามันเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อั่น มันหน้าหนาวมันปลูกยากแหมค่ะ ก็เลยต้องได้มาซื้อเพิ่น โอ๊ย ดึงบ่ขึ้นพี่น้อง เหง้าใหญ่หลาย ก็ย้านมันหักเนาะค่ะ โอ้ย ตายแล้ว หยิบผักบ่ได้ค่ะพี่น้อง หนาวหนาวเย็นมือค่ะ คือจั่งเขาเจ้าแช่แข็งมานี่ บ่ค่ะ งามบ่ ปึ๊บ โอ้ เหง้านี่ใหญ่คักค่ะพี่น้อง โอ้ย ใหญ่คักพี่น้อง ใหญ่มากมาก โอ้ย เต็มตาแล้วค่ะ เต็มตะกร้าจ๋าแล้ว สองเหง้าเต็มตะกร้าค่ะ โอ้ มาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดนางรมแม่นบ่ค่ะ เห็ดนางรม อันนี้ก็คันแม่นบ้านเราก็เป็นเห็ดเฟียงค่ะ แต่ว่าแซ่บกว่าอยู่ค่ะพี่น้องมันกรอบ อืม สองยูโร สองยูโรอะ คันตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทค่ะ แพ็คหนึ่งห้าร้อยกรัมค่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เห็ดนางรมเขาเอิ้น อั่น เพอฮดว่าซั้นค่ะ เพอฮดเพิ่นว่า กิโลละสามยูโร โลหนึ่งก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่ค่ะพี่น้อง จะสิเอาไปผัดให้ลูกค้าจ้ะ อุ๊ย งามงามแหมค่ะพี่น้อง ใหม่ใหม่อยู่ งามคักงามแหน่ อันนี้เขาเจ้าปลูกว้านี่ค่ะ อึบ อันนี้ก็แตงค่ะ หน่วยบักใหญ่ค่ะแตงพี่น้อง คันฝรั่งเขาเจ้าซื้อของเขาเจ้าบ่ค่อยเลือก แต่ว่าคนไทยต้องได้เลือกก่อนค่ะ <laughs> บ่เลือกบ่ได้ค่ะ พี่น้องบักแตงยักษ์ ใหญ่คักค่ะพี่น้อง ใหญ่โพดใหญ่โพ ตีหัวคนสลบเลยค่ะนี่ โอ๊ย เต็มตาเต็มตะกร้าแล้วค่ะ อันนี้คือบักถั่ว แม่นบ้านเราก็แม่นบักถั่วเสี้ยนค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มันกรอบค่ะ มันบ่เหนียวคือบ้านเรา อันนั้นน่ะบักถั่วแปค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะหาอันบรอกโคลีบ่ทันพ้ออยู่ค่ะพี่น้อง ไปย่างหาบรอกโคลีก่อนค่ะ บรอกโคลี โอ้ อยู่พู้นน่ะค่ะพี่น้อง จะย่างกายมาค่ะ อันนี้เขาขายบรอกโคลี เห็นบ่คะราคาสองยูโรต่อกิโลค่ะ คันซื้อยกถูกค่ะ แต่ว่าผู้ใดสิเอาไปหลายปานนั้นแหมค่ะ แต่ก็เอาแค่หัวเดียว สองหัวค่ะ อู้ ข้างในแฮ่งหัวใหญ่พี่น้อง เขาบ่ทันได้เปิดอยู่ เอื้อมบ่ฮอด <laughs> เอื้อมบ่ฮอดค่ะพี่น้อง ก็เลยได้หัวน้อย โอ้ อันนี้ ป๊าด พี่น้องหัวเดียว โอ้ เอาหัวนี่ล่ะค่ะ สองหัว ตายพี่น้องบ่มีมือถือ จะ อั่น เอาตะกร้าจะไว้พู้นล่ะค่ะ บ่มีหม้องใส่แล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิได้ไปจ่ายเงินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งตรงอั่นเขาเจ้าขายไก่ค่ะ ขายไก่ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ จักอิหยังแหน่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพวกไวน์ค่ะ พวกไวน์ พวก อั่น เขาเอิ้นหยัง อาซีดไหมคะ กินกับ อั่น พวกเค้ก พวก อั่น อาหาร อั่น หลังข้าวอิหยังเขา เขาเจ้าประมาณนี้ล่ะค่ะ โอ๊ย หนูบ่ค่อยรู้เรื่องค่ะ เพราะว่าหนูบ่ดื่ม แอลกอฮอล์ไม่ดื่มค่ะ อันนี้ก็ อั่น อองดีฟจ๋าก็สิเอาอยู่ค่ะ อั่น แพ็กหนึ่งค่ะ อองดีฟ ของชอบของโปรดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก อั่น ฟอร์มาตค่ะ เป็นชีสเนาะค่ะ บ้านเราเอิ้นชีสแม่นบ่ นี่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตค่ะ ก็จะมีพวกไข่ แนวนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก อั่น อันนี้ก็ชีสค่ะ อันนี้แฮม ที่นี่เขาเอิ้นช่องบองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกบ่แซ่บคือบ้านเราดอกค่ะพี่น้อง เป็นเนื้อหมู เนื้ออันนี้ค่ะ พวกไส้กรอก บ่แซ่บค่ะ อันทางนั้นก็จะเป็นไก่ค่ะ นั่นดูค่ะ เดี๋ยวจั่งใดจ๋าก็ อั่น ขอไปจ่ายเงินก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ อั่น พามาเที่ยวห้างน้อยเนาะค่ะ หวังว่าเพื่อนสิเต็มอิ่มค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปค่ะ สำหรับมื้อนี้จ๋าก็ฝากไว้กับเที่ยวห้างน้อยค่ะ หวัดดีค่ะ อยู่ดีสำบายซุผู้ซุคนเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย